สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญพบกับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญพบกับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญพบกับ Tomica Review นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟด้วยนะครับพรึบพรึบพรึบ ยูนิเซฟเพื่อช่วยเหลือเด็กทั้งโลกนะครับ จากภัยสงครามภัยจากความอดอาหาร ภัยจากการขาดแคลน ภัยจากการขาดแคลนยารักษาโรคและโรคภัยไข้เจ็บโรคติดต่อร้ายแรงรวมไปถึงภัยจากภาวะความไม่ปลอดภัยในประเทศด้วยนะครับ สามารถร่วมบริจาคได้ที่ add ไลน์ไปคุยก็ได้นะครับ UNICEF Donation นะครับ ไลน์ Official UNICEF Donation add ไลน์ด้านขวาไปคุยนะครับ ก็บริจาคหรือจะบริจาคผ่าน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ UNICEF ประเทศไทย สแกนแล้วบริจาคเลยก็ได้นะครับ นี่นี่นี่ UNICEF Thailand โอเค หรือจะบริจาคผ่านบัญชีก็เป็นบัญชีกระแสรายวันนะครับ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ตามสาขาที่ระบุนะครับ ยูนิเซฟช่วยเรานะครับ เชิญรีวิววันนี้ มีแขกรับเชิญนะครับ เป็น Tomica นะครับ เป็นนิสสันเครนนะครับ นิสสันเครน truck ถ้าผมจำไม่ผิดนะ This is Hirao Yasuhiro Sang Toys นะครับ โอเค from Japan แน่นอน ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ Thank you Mister Hirasa หรือ Hirao Yama Yasuhiro นะครับ Thank you very much and thank you คุณรุจิโรจน์ผู้เจริญยศ and team ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย เพราะว่าอันนี้เป็นโทมิกะญี่ปุ่นนะครับ หลายท่านคงแปลกใจ เอ๊ะ ทำไมอย่างนี้ ทำไมถึงยังขอบคุณ คำตอบคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมาก เราอาจจะไม่ได้ตัวเต็ม แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแค่ตัวเครนเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้เป็นเครน นิสสันดีเซลเครนเนาะ ล้อก็ตามอายุนะ อย่าไปคิดมาก เรานักสะสมนะฮะ มีการ condition ได้ treatment condition ได้ ไม่ต้องกลัว แต่ตอนนี้คือเรามารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ คันนี้พอ condition เสร็จแล้วอาจจะมีการขายนะครับ แต่ต้องดูก่อนว่า condition ได้หรือเปล่า อันนี้เป็น Nissan Diesel นะฮะ ได้มาก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลย ที่ได้มารีวิวกันนะครับ โทมิกะรุ่นแรกๆนี่วัสดุเขาจะดีนะฮะ แต่ว่างานก็ดีนะ แต่ว่าตัวข้างใน body เขาจะไม่มี cockpit เนาะ จะเป็น body ล้วนๆเลยนะฮะ โทมิกะตอนแรกๆ จะเป็น body ล้วนๆเลย แล้วไม่มี cockpit ข้างในนะ ดีไซน์เขาจะเน้นความคงทนในการเล่นมากกว่านะฮะ น่าจะเป็นคงทนสำหรับการเล่นมากกว่า สังเกตได้ว่าคันนี้เจ้าของคงจะรักมาก น่าจะเล่นบ่อยไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ขอบคุณมากๆเลย อันนี้เป็นโทมิกะนะครับนิสสันนะครับ เป็นรถเครนของนิสสันนะครับดีเซลนะครับ Nissan Diesel Truck Crane นะครับ สเกลหนึ่งต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ หมายเลข เจ็ดสิบสอง นะครับ คันนี้ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ This Tomica car was produced in nineteen seventy-four. Tomica Nissan Diesel Truck Scale one per one hundred fifty number seventy-two made in the country of Tomica. Nice to meet you. See you again next time. ขอบคุณทุกท่านที่มาชม พบกันในโอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Please like, share and subscribe, and then please donate for UNICEF around the world. Thank you very much. ขอบคุณนะครับ